สนับสนุนโดย EURO CAKE อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา 2 คนอีกครั้งนะครับ ในช่วง EURO CAKE Update 2016 นะฮะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ในแต่ละเกมนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ ทีมใหญ่ใช่ว่าจะชนะทีมเล็กได้ง่าย ๆ อย่างเช่นเมื่อคืนนี้นะครับ ใครที่ได้ติดตามชมก็จะมีเกมสนุกให้เราได้ชมกันถึง 3 คู่เลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับพี่วันกล้าครับ
ก็เมื่อคืนนี้ถ้าใครเชียร์ฝรั่งเศสนะครับก็ถือได้ว่าน่าจะหัวใจวายไปซะก่อนนะครับเพราะว่านาทีที่
ครับ
70 ก็แล้ว 80 ก็แล้ว
ครับผม
85 ก็แล้วจะจบอยู่แล้วนะครับยังไม่ยิงนะครับแต่ปรากฏว่ามายิงในช่วงทดเวลาเจ็บ2ประตูนี้โอ้โห
ครับผม
ถ้าเรียกว่าต้องขอบคุณนี่นอกจากผู้เล่นแล้วเนี่ยต้องขอบคุณผู้ตัดสินด้วยต้องกราบเลยนะครับ
ครับผม
ทดไปถึง6นาที
ใช่ครับไปกันที่การแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ คู่แรกนะครับสโลวาเกียเอาชนะรัสเซียไปได้ 2-1 นะครับ ได้ประตูจากวลาดิเมียร์ไวส์แล้วก็มาเล็กฮัมซิกในนาทีที่ 45 นะครับ ส่วนรัสเซียได้ประตูจากกรูชาคอฟนะฮะนาทีที่ 80 นะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 นะครับ โรมาเนียเสมอสวิตเซอร์แลนด์1-1 โรมาเนียได้ประตูนำก่อนจากจุดโทษของสแตนคูนะฮะ แล้วก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ตามตีเสมอจากอัตเมียนเมนไฮดี้ในนาทีที่ 57 นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นี่สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ ต้องลุ้นกันถึงนาทีที่ 80 เลย กว่าที่ฝรั่งเศสจะได้ประตูจาก อองตวนกริสแมนนะครับ แล้วก็มาได้อีกประตูหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากปาเจสนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ปาเจสนำเป็นดาวซันโว คู่กับสแตนคูจากโรมาเนียด้วยจำนวนประตู 2 ประตูนะครับ แล้วก็ทำให้ฝรั่งเศสสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ เป็นไงบ้างครับพี่วันกา
ครับผมก็ถือว่าฝรั่งเศสทำได้ตามเป้าก็เป็นทีมแรกนะครับ
ครับผม นะฮะแล้วก็สำหรับคืนนี้นะครับเรามีให้ติดตามกันอีก 3 คู่นะฮะเป็นของกลุ่ม B แล้วก็กลุ่ม C นะครับคู่แรกนะครับอังกฤษนะฮะจะรับมือเวลส์ในเวลา 2 ทุ่มนะฮะแล้วก็กลุ่ม C นะครับยูเครนจะพบกับไอร์แลนด์ในเวลา 22 นาฬิกาแล้วก็คู่ดึกนะครับเยอรมันจะพบกับโปแลนด์นะครับวันนี้เรามีทัศนะนะฮะจากโค้ชแล้วก็เกจิอาจารย์ต่างๆ ให้ได้ติดตามชมกันด้วยครับ
ครับผมก็มากันที่คู่แรกก่อนนะครับก็เป็นศึกของดาร์บี้แมตช์ของ UK นะครับ United Kingdom เป็นเครือสหราชอาณาจักรนะ
ครับผม
ก็ทางอังกฤษนะครับถือว่าเป็นสิงโตลำบากเพราะว่าเพิ่งมาได้แค่แต้มเดียวนะครับเกมนี้ก็ต้อง3แต้มนะครับถ้าอยากเข้ารอบขณะที่เวลนั้น
ครับผม ครับ อืม
มี3แต้มอยู่แล้วก็สบายกว่านะครับ
ครับผม คือถ้าเวลชนะนี่เข้ารอบเลย
ใช่
ครับผม
ซึ่งอังกฤษเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเอาชนะบ้านใกล้เรือนเคียงให้ได้นะครับเกมนี้ก็จะนำทัพโดยแฮร์รี่เคนนะครับเวนรูนี่ก็น่าจะลงสนามนะครับแต่ว่าทางเวลส์นั้นก็มีแกเรตเบลจาก
ครับ
ทางเรอัลมาดริดนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนำทัพก็ดูแล้ว
ครับ
เหนื่อยเหมือนกันสำหรับอังกฤษที่ยังไม่ลงตัวนะครับซึ่งรอนฮัดสันผู้จัดการทีมก็ถือว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์มากว่าจัดตัวไม่ถูกใจกองเชียร์นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็คาดว่าอังกฤษนั้นน่าจะเฉือนได้
อืม ครับผม ครับ อ่า
ด้วยความฮึกเหิมของเขาก
ได้คัรับ
บการที่ไม่กลัวทีมชาติเวลส์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ครับแล้วคู่ยูเครนกับไอร์แลนด์เหนือเป็นไงครับ
ยูเครนกับไอร์แลนด์เหนือนี่เสือลำบากทั้งสองท่าน <laughs> นะครับเพราะว่าแพ้มาทั้งสองทีมนัดนี้นี่ห้ามแพ้อีกนะครับไม่งั้นก็คงจะเรียกว่ายากในการเข้ารอบนะครับก็คิดว่าในคู่นี้
ครับ อืม
ทางยูเครนนะดูทรงบอลแล้วยังดีกว่าไอร์แลนด์เหนือนะครับสุดท้ายนะครับคู่เยอรมันพบกับโปแลนด์นะครับเยอรมันก็มี3แต้มชนะมา
ครับผม อืม
2-0 นะครับ
ครับผม
ขณะที่โปแลนด์ก็เรียกว่า ชนะมาเช่นเดียวกันเฉือนมาแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าเยอรมันน่าจะชนะ
ครับ
ง่ายๆเพราะว่าชื่อชั้นของเยอรมันดูแล้วน่าจะดีกว่าแต่ว่า
อืม ใช่
จริงๆแล้วนักเตะโปแลนด์เนี่ยก็เล่นในเยอรมันทั้งนั้น
ใช่ครับก็อาจจะรู้ทางกันอยู่
ก็คือผมมองว่าโปแลนด์ก็คงไม่กลัวนะครับโดยเฉพาะกองหน้าอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั้นก็เป็นกองหน้าของทีมแชมป์อย่างบาเยิร์นมิวนิก
นะครับ ครับผม โอ้ ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวอันตรายสำหรับเยอรมัน
อืม
ผมมองว่าน่าจะมีโอกาสเสมอได้โปแลนด์
ครับ
นะครับไปดูตารางเซียนนะครับซึ่งเป็นโค้ชของ สโมสรในไทยนะครับก็ปรากฏว่าให้เยอรมันชนะทั้งหมดผมเลยขอสวนสักหน่อย
อืม <laughs> ครับผม
ก็ ถ้าเกิดว่าเข้าตามนั้นนะผมก็แจ้งเกิดแต่ว่าถ้าเยอรมันชนะผมก็แจ้งดับ
ครับผม ครับผม
นะครับส่วนคู่อื่นนะครับช่วงนี้โชคทวีพรหมรัตน์นี่ให้ เรียกว่าทำนายผลนี่แม่นมาหลายวันแล้วผมก็
ครับ
ให้โชคทวี เครดิตเขาก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยให้อังกฤษนะครับแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนะครับขณะที่รีซอร์ธีรเทพวิโรไทยเนี่ยช่วงหลังแรงขึ้นมา
ครับผม ครับ
ให้อังกฤษไอร์แลนด์เหนือเหมือนกันแล้วก็เยอรมันนะครับ
ครับผม
คนอื่นๆก็ตามผังนะครับ
ได้ครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดนะครับจากบรรดาเกจิอาจารย์นะฮะแล้วก็ผู้ที่มีความรู้ทางด้านฟุตบอลที่มาให้ความรู้ในเรื่องของฟุตบอลด้วยนะครับยังไงก็ตามนะครับติดตามชมฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็พักผ่อนกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับเรามีคำถามนะครับมาฝากกับแฟนๆด้วยนะครับว่าใครที่สามารถคว้าแชมป์ ฟุตบอลแห่งชาติยุโรปได้มากที่สุดนะครับทราบคำตอบแล้วนะครับส่งมาที่ Facebook รายการคุยข่าว 10 โมงนะครับเรามี gift set จากทางยูโรมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมมาร์ชภูบดินทร์ผู้สุวรรณนะฮะและคุณวันกล้าขวัญแก้วต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
ครับ